ครับกาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับอยู่จุหมองทุกบอลนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยู่ในประเทศอยู่นอกประเทศนะครับที่ติดตามช่อง ya-na-kee บารมีนำโชคนะครับกลับมาพ้อกันที่เก่านะครับวันนี้ก็เป็นวัน จันทร์นะครับวันจันทร์ที่15นะครับผม วันจันทร์ที่15เดือนมกราคม2567นะครับ วันนี้มาพ้อกันกะตรงกับขึ้นค่ำขึ้น5ค่ำนะครับเดือน2นะครับเนาะ ของมื้อนี้เราก็สิมาให้แนวทางฮานอยแนวทางลาวพัฒนานะครับมื้อนี้มีเรื่อง2นะครับเนาะทั้งน้อยทั้งลาวนะครับเนาะ ก่อนจะเบิ่งครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะเปิดเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานำนะครับเนาะคนละใจ2ใจนะครับเนาะ เพราะว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับเพจ ya-na-kee บารมีนำโชคแล้วก็ทาง YouTube กับช่อง ya-na-kee บารมีนำโชคนะครับอีกช่องทางหนึ่งคือที่ว่างในทางนะครับที่ทางไลน์นะครับผู้ใดอยากเข้าไลน์กลุ่มกับแอดเบอร์โทรของมาได้นะครับเด้อแล้วแอดมินจะเด้งเข้าในกลุ่มให้นะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาเบิ่งครับว่าจะได้ตัวใด แนวทางมื้อนี้นะครับแนวทางมื้อนี้นำไปพิจารณาได้ทั้งน้อยทั้งลาวนะครับเด้อ แนวทางมื้อนี้ให้ไปที่55ครับ55 56ครับ56 68ครับ68 78ครับ78 99ครับ98แล้วก็3ตัวนะครับเด้อ3ตัวให้ไป156นะครับกับ287นะครับ156กับ287เอา ส่วนตัวเด่นตัวเด่นนะมื้อนี้ตัวเด่นตัวเด่นให้ไปที่56นะครับเนาะ แล้วก็78นะครับแล้วก็98นะครับเนาะส่วนตัวเด่น3ตัวมื้อนี้ให้ไปที่287นะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางเมื่อวานนี่ก็เขาอยู่2น้อยนะครับ38เขาอยู่2เทียนะก็คงโชคสิมานนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวาน เอามื้อนี้ก็ตามที่ให้นะครับนี่ต้องย้ำก่อนนะครับเป็นสูตรที่แอดคำนวณนะครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ คลิปนี้คือเก่าครับย้ำบ่ตามถึงการเล่นการพนันนะครับเมืองแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็ให้โชคๆมันๆนะครับเด้อสุขุสุขคนนะครับเนาะ ให้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ